สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ InfinityWarz ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง Mod Aether นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เข้ากดไปที่ Start นะครับ Run ก็ของผมก็จะเข้าเป็น Drive C User Administrator App Data Roaming หรือถ้าผู้ฟังก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ app data roaming เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โอเคครับ แล้วก็เข้าไปที่ .minecraft นะครับ ก็จะเจอเป็นไฟล์แบบนี้ โอเค ถ้าไปฟังก็หาลิงก์โหลด Aether นะครับ ผมก็ได้หามาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดลิงก์ Aether เสร็จ ดาวน์โหลดมาลิงก์ Aether เสร็จ มันก็จะได้ไฟล์ ไอ อาร์ มาอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเราก็เริ่มแตกไฟล์ได้ แตกไฟล์เลยนะครับ แตกไฟล์ Aether นะครับ มันก็จะออกมาเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ เอ่อ บางคนก็จะอาจจะลงเป็นแล้วนะครับ Mod Aether นะครับ ก็ผมก็ขอทำให้ดูสำหรับคนที่ลงไม่เป็นแล้วกันนะครับ อ้าว โอเค ก็เล่นเล่นลงใน Minecraft นะครับ ก็ Resource นี่ครับ คลิกไปไม่มีอะไรก็ลากลงเลยนะครับ ลากลงเลย ของผมก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นเขียนทับทั้งหมด ใครไม่เหมือนผมก็จะเป็นแบบของ Windows โดยเฉพาะนะครับ แต่มันจะมีให้เขียน move and replace replace อะไรนี้แหละ แล้วก็จะมีข้างล่างให้เขียนถูก ก็ติ๊กถูก แล้วก็กด move and replace ไปนะครับ แล้วขึ้นมาอีกทีก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วเหลือ Minecraft นี้ก็จะเป็นไฟล์ไฟล์จานะครับ โอเค ตอนนี้ครับเรากลับมาที่ โฟลเดอร์ .minecraft นะครับ เข้าที่ bin ทิ้งเลยครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Minecraft delete ปุ๊บ แล้วก็เราก็ลากอันนี้ลงมานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะลองดูนะครับ ของผมก็เล่น Minecraft เอส พี นะครับ โอเค แล้วมันก็จะมาได้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะเล่น Test World ของผมแล้วกัน แต่ว่าไม่มี Test World แล้วอะ แล้วผมโอเค เอาไม่เอา เอานี่ว่ะ Lotus Village นะครับ โอเค เอา โอ้ no โอเคนะครับ ของผมก็จะกระตุกนิดนึงนะครับ ของผมอะกระตุกมากเลยไม่นิดนึง อันนี้ผมก็ได้ลง Mod Too Many Item ไปด้วยนะครับ มันก็เลยมีของที่เห็นสำหรับ Mod Aether นะครับ ก็จะมีไอเทมที่ต่างไปนะครับ ส่วนใครอยากทำประตูนะครับ ก็ให้นำ glowstone นะครับ เอาเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ลง mod เอ่อ Too Many Item เอาไว้นะครับ เอ่อ glowstone แล้วก็น้ำนะครับ โอเค ตรงนี้ออก เออใครละปอยใครจะทำแบบผมก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะมีวิธีของตัวเองก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน โอ้ย ใหญ่เกิน ไม่ใช่แล้ว ใช่ป่าวเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ ว่าแล้วมันต้องใหญ่เกิน นี่นะครับ เอาเฮ้ย ได้แล้วครับ มันก็จะออกมาเป็นประตู Aether อย่างนี้นะครับ เข้าไปแล้ว ไปสู่เมือง Aether นะครับ ดูครับ มันจะได้ผลไหม ก็ โอ้ no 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 เฮ้ย อุ ลงไปสู่ทางสว่าง ท่านแม่ อ้ว โอเคนะครับ ก็จะเป็นทางที่เห็นนะครับ ว่าผมตาย เพราะตกลงมานะครับ แต่เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็ได้ เอ่อ ได้เห็นเมือง Aether แล้วใช่ไหมครับ ก็แสดงว่า mod ที่ผมสอนท่านผู้ชมลงสำเร็จ โอเคครับ งั้นผมก็ขอจบการลง mod Aether เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ